สวัสดีครับ ผมชื่อนายแดน พรมปั๋นครับ อายุ 42 ปี ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเครือข่ายด้านประมงประจำอำเภอป่าซาง หมู่ที่ 8 ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนครับ ในการจัดสรรพื้นที่ในพื้นที่นี้จะมีประมาณอยู่ 26 กว่าไร่ ประมาณบ่อจำนวนบ่อก็จะมี 60 ถึง 70 บ่อ บ่อหนึ่งก็จะมีประมาณเกือบ 1 งาน บ่อพ่อแม่พันธุ์จะมีประมาณ 30 บ่อ บ่ออนุบาลแปลงเพศเราก็จะมีอยู่ประมาณอยู่ 10 บ่อ แล้วก็บ่ออนุบาลไซส์ปลานี่จะมีอยู่ 25 บ่อครับ แล้วก็บ่อพักน้ำมีประมาณ 2 บ่อ เป็นโรงเรือนที่เป็นโรงเรือนนี่จะมีประมาณ 1 ถึง 2 งาน เป็นโรงเพาะฟักอีกประมาณ 1 งานครับผม เมื่อก่อนที่นี่จะเป็นที่นาเก่าครับ จะเป็นที่นาพื้นที่ต่ำ น้ำชอบท่วมบ่อย ก็เลยทำมาเป็นบ่อปลา ตอนแรกเริ่มแรกนี่จะเลี้ยงปลาดุกก่อนครับ แต่ประสบปัญหาเรื่องอาหาร วัตถุดิบไม่เพียงพอ เลยหันมาเพาะพันธุ์ลูกปลานิลและปลาทับทิมดูครับ ในส่วนของการคัดพ่อพันธุ์หรือว่าการเก็บไข่ปลา เราก็จะใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวประมาณ 3 ขีดถึง 5 ขีดขึ้นไปครับ ที่ทำตอนนี้คือกำลังเคาะไข่จากปากปลาครับผม เราเริ่มตั้งแต่การตีอวนก่อนครับ ตีอวนเข้ามาแล้วก็ทำการล้อมตะข่าย แล้วก็เก็บไข่ปลาครับ ในการเคาะไข่ปลาก็จะทีมงานของเราก็จะเก็บคัดดูตัวแม่ที่อมไข่ไว้ในปาก แล้วก็ทำการเปิดปากแยกครีบออกครับ แล้วก็ถอดไข่ปลาออกจากปากปลา แล้วทำการใส่ในภาชนะเพื่อทำการไปทำความสะอาด แล้วก็แยกไซส์ไข่ปลาอีกเบอร์หนึ่งครับผม ในส่วนของโครงการยกระดับศูนย์เครือข่ายด้านประมงงบประมาณที่ทางประมงให้มางบประมาณ 12,000 บาท ผมได้ทำการมาจัดซื้อ 1 กระชังเพาะพันธุ์แปลงเพศ 2 โซลาร์เซลล์ใช้ในตอนกลางคืนเวลาเกิดไฟดับประมาณ 2 ตัว แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็จะเป็น เครื่องพ่นทำความสะอาดกระชัง ในส่วนของเรื่องนวัตกรรมเราก็จะมีอย่างที่ได้เห็นไปก็มีแผงโซลาร์เซลล์แสงสว่าง แล้วก็จะมีในส่วนของการให้อาหาร ก็จะมี 6 12 20 34 ตามโดสมาขึ้นไป แล้วก็จะมีในส่วนของกิ่งในการให้อาหารเป็นช่วงเวลา 5 มื้อต่อวัน ในส่วนของการผสมอาหารกับฮอร์โมน เราจะใช้เครื่องผสมแป้ง เป็นในการผสมอาหารกับฮอร์โมนของเราครับ เพราะมันจะเข้ากันได้ดีกว่าครับ ในช่องทางของการจำหน่ายลูกปลาพันธุ์ปลาของเราก็จะมีในส่วนแถวชาวบ้าน พวกชาวบ้านข้างนอก แล้วก็มีหลายหลายกลุ่มที่มาทำการซื้อ ไซส์ปลาที่ลูกค้าส่วนมากต้องการก็จะเป็นไซส์ 2 ถึง 3 เซน แล้วก็ 3 ถึง 4 เซน แล้วก็หลังจากนั้นก็ต่อไปเป็น 5 ถึง 6 เซน เพื่อจะลงกระชังหรือว่าจะลงบ่อดินตามสถานที่ต่างๆ ที่ลูกค้าต้องการ ในส่วนของด้านผลผลิตของเราก็จะผลิตได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณ 3 ถึง 4 แสนต่อ 1 เดือน ส่วนมากชาวบ้านที่จะมาซื้อลูกพันธุ์จากเราก็จะถามว่ามีความกว้างของบ่อประมาณกี่ไร่ กี่ตารางเมตร จะปล่อยปลาได้จำนวนเท่าไหร่ เราก็จะให้ข้อมูลในส่วนนี้ไป เพราะลูกปลาแต่ละชุดต้องใช้ 2 ตัวต่อ 1 ตารางเมตร ในการเลี้ยง แล้วจะสามารถจุได้กี่ตัวต่อ 1 ไร่ 1 งาน ในการเลี้ยงแต่ละรอบ และจะให้ผลผลิตเท่าไหร่ น้ำหนักจะได้เท่าไหร่ อาหารจะหมดไปเท่าไหร่ ในส่วนของคติประจำใจและความคาดหวังนะครับ ผมก็อยากจะทำให้ที่ตรงนี้เป็นที่ศูนย์เรียนรู้ และให้ชาวบ้านได้เรียนรู้เพื่อได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปครับผม